นายอำเภอไปจะดีเนาะ มันเขาบ่เซ็นอย่างสักอย่างเมื่อกี้นี่นั่นนะก็ <laughs> โอเค อันนี้นี่นะครับก็คือ เราทำนี่ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวผมจะคุยกับท่านรองผู้ว่ากับผู้ว่าละ เดี๋ยวผมจะของบยุทธศาสตร์ กลุ่มจังหวัด อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปเชื่อมโยง กับหนองอย่างสักหนองเดี๋ยวต้องคุยกับท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน เพราะว่าจะเอาเงินกลุ่มเนี่ยถ้าสักสิบล้านสองล้านนี่ถือว่าบ่เยอะ แต่ต้องไปเชื่อมโยง หนองเปิดเจียงไฮ้มีหนองอย่างพ่อง หนองสลามนกันนี่มันบ้านผมนี่ หนองน้ำน่านเดี๋ยวต้องไปแท็กทีมกับเจียงไฮ้ว่ามีหนองอย่าง
นี่หนองลม
หนองลมหนองมน
หลอกลวง
หนองหลวง ถามคนเจียงไฮ้ เออแล้วก็ไปมีน่านหนองอะไรอย่าง เหมือนกับตีท่องเที่ยวขาลังเลาะเวียงเนี่ย ทางราชการเห็นก็เปิดไปวิ่งเลาะเวียงนะเวียงโน่นเวียงนี่จริงๆก็เอางบมาน่ะแต่เดี๋ยวผมจะไปเชื่อมมาให้ได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปรับใหม่หมดก็เอาที่ท่านนายกตองได้ตั้งใจไว้ มาเม็ดกับภูมิทัศน์ต่างๆแล้วก็หาดทรายทั้งหมดคือเขาจะทำเป็น The Beach ให้ได้คำว่าหนองเล็งทรายอ่ะมันจะต้องมีทรายเต็มไปหมด อันนี้คือความฝันของคนแม่ใจที่เขาประชาคมมาตลอดใจก็ไม่ลงเกตแก้วอันนี้คือความฝันของคนแม่ใจ ไม่ใช่ฝันของคนใดคนหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้านับหนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาเดินทางมาน่าจะห้าหกละเหลือเจ็ดแปดเก้าสิบแต่เราจะไม่หยุดแค่นี้ไม่อันก่อล่างไว้อย่างเงี้ย ถูกครับเหมือนหลายๆที่ที่เขาทำกัน อ่ะอันนั้นคือแผนเราจะทำต่อแต่วันนี้ที่เราจะต้องช่วยกันคือหนึ่งเดี๋ยวจะปรับภูมิทัศน์เอารถเกตรถหยังมาโน่นนี่นั่น อ่ะสอง ไฟฟ้ากับประปา ต้องเข้าไป จดเป็นประเด็นไว้นะปวสสาม เขาจะต้องเขียนระเบียบเนาะเทศบาลเขียนระเบียบรอบ ร่วมกัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเทศบาลก็จะได้เขียนงบซ่อมโน่นนี่ต่อไปในอนาคตได้ถูกป่ะครับรูปเสียอย่าง แถมอันที่สี่คือการบริหารจัดการอันนี้สำคัญที่สุด มีอยู่สี่อย่างที่เขาจะทำ อ่ะ ผมขอกลับไปที่การบริหารจัดการการมีส่วนร่วมก่อนเพราะมันจะไปตอบโจทย์ข้อสาม ถ้าบ่มีส่วนร่วมใครจะไปทำอ่ะตรงนี้งบบ่มี ต้องถามพี่ต๋องก่อนว่า ถ้าเทศบาลมีที่จะปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนี้พอจะมีได้ก่อครับงบประมาณอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ คือคือรองนายกบอกว่า
ครับ
ในในส่วนของเทศบาลนะครับ ในช่วงนี้ก็ ในเทศประหยัดเนี่ยเราทำงบไว้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์เทศบาลตำบลแม่ใจนี่ สามารถทำทุกที่ได้ นะครับแต่งบไปเยอะนะครับประมาณเกินสองแสน
โอเค
นะครับก็คือในส่วนหนึ่งก็คือแต่ว่าที่ผมคิดไปนี่ก็คือในส่วนครัวหนองเล็งทรายเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการเบื้องต้นเนี่ยแรกๆนะครับเนาะก็คือการเคลียร์พื้นที่คือปรับภูมิทัศน์หนึ่งสองเรื่องไฟฟ้าประปาต้องคุยกันต่อไป
ถ้าสองแสนนี่สมมติว่าถ้าเขาจะปรับตรงนี้เทศบาลก็สามารถทำได้เลยแหละครับแหละ
ทำได้เลยครับ
โอเคเยี่ยมมากโอ้จื่นเยอะตอนนี้ขึ้นไปในหัวเรียบร้อยแล้วนะ หาเทศบาลก่อน
แต่แต่ แต่ท่านนายอำเภออาจจะไม่ได้ครอบครอบคลุมทั้งหมด
ไม่เป็นไร
บางส่วนแต่ว่าเอามีแผนของเขาอยู่ละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยนำเสนอ
โอเค ทำได้เลยก็ครับ
ทำได้เลยนะครับทำได้เลยหมายถึงว่า อ่าปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ยเขาจะปรับปรุงตรงไหนเรื่องยังไง
โอเคโอเคโอเค
เอาค่อยมาว่ากันนะครับ
จะอีกอ่ะนายกเทศมนตรีแม่ใจมันต้องแบบนี้ เออจริงๆผมเตรียมประสานอบจนะรถเกตนี่ละ มาเกตมาปั๊บแล้วก็ชมรมสโมสร เข้าไปช่วยกัน
ตรงนี้ตรงนี้เขาต้องขอรถเกตอยู่ดีครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอาอีอ่ะโอเคถ้าเขามีของเทศบาลแม่ใจเป็นเก้าอี้ง่ายละ ง่ายละ อันเบื้องต้น อ่าเขาอู้กันวันนี้บริหารจัดการก่อนแล้วก็เดี๋ยวถึงจะกลับไปที่ปรับปรุงแต่ปรับปรุงเนี่ยเขาเอารวมภาคีเครือข่ายก่อนเนาะเบื้องต้น
ได้ต้องไปคุย
ไปเอี้ยวไปหยังก่อนเนาะของนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะประสานรถอบจแล้วเดี๋ยวก็ไปคุยเชิงลึกกว่า สองแสนของพี่ตองนี่จะแยกอย่างพองกับปั๊มอ่ะไฟฟ้า กับอ่าประปาเนี่ย ตีโน่นเนี่ยมาหัวงบปรับปรุงนี่มันเนี่ยได้ก่อน
ไอ้งบตรงนี้ไฟฟ้าประปานี่ผมว่า
มันน่าจะได้เนาะ
มันน่าจะได้เพราะว่ามันมาได้ในส่วนของ
โอเค ภูมิทัศน์เนาะ
ในการภูมิทัศน์เพราะมันเป็นโครงสร้างของอาคารสถาน
อ่ะ โอเคโอเคอันนี้ผมเข้าใจได้อ่ะโอเคอันเดี๋ยวเบื้องต้นถ้าผมดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะร่วมกันปั๊บอย่างให้มันเกิดได้ก่อน และส่วนอ่าประปากับไฟฟ้าเดี๋ยวผมมาอู้กันส่วนภูมิทัศน์อื่นจะใส่ซ้ายอย่างที่เขามาอู้กันเนาะพี่ตองเนาะเอาพี่ตองปั๊บได้เลยผมมีปัญหา อันนี้เขาเบาละทุกท่านเขาเบาแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นแต่เขาจะมาปั๊บครั้งแรกก่อนคือมันเกียร์โน่นนี่อาจจะต้องระดมเป็นภาคีเครือข่ายอ่ะผมกลับมาที่การบริหารจัดการก่อน เอาวัตถุประสงค์ของเจตนารมณ์ของการของงบประมาณครั้งนี้ สองอันนี้ โอท็อป อ่ะก็ต้องมอบให้พันธการกับโอท็อปไปคุยกัน ว่าจะทำยังไง อ่าสองอัน อ่ามีสองอันนี้แหละ อ่าจะเนี่ยจะได้ แต่ว่ามีลงครัวมาแต่เปิดว่ามันโน่นนี่นั่นก็ลองดูแต่ถ้า ธีมของปัจจุบันเนาะมุมขายของกับกาแฟ อันนี้ของมอพัฒนาการเปิดมีองค์ความรู้อยู่แล้วกับลองดูแล้วกับแต่เราไม่ใช่ให้พัฒนาการ ฮับไปเลยบ่ใจนะเขาต้องมาลากกันนึกออกก่อนแต่เราแบ่งงาน แบ่งงานคนรับผิดชอบก็ได้แล้วก็เขาจะขับเคลื่อนกันในมิติแบบเนี้ย นะครับมีอำเภอเป็นเก้าเทศบาลช่วยกัน เขาจะมาละกัน เราไปตองเนาะละคนใดคนหนึ่งมันจะอิด
มันมีหลายอย่างที่
เออมันมีหลายอย่าง
หลายอย่างที่มา
ทุกเทศบาลก็เป็นเจ้าของนะ กำนันทุกคนก็เป็นเจ้าของนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะของอำเภอทุกคนมีส่วนร่วมแต่ตีคนที่ดูแลใกล้ชิดที่สุดคือปหลวงหมู่สามกับเทศบาลตรงนั้น อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะเป็นของหน้าโมนะครับ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
เป็นของเทศบาล
เออไม่ใช่ของเทศบาลแม่ใจ แต่เปิดสนับสนุนอันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนอ่ะโอทอปสองอันนี้เดี๋ยว ผมได้ทำกันบ้านกับท่านพัฒนาการเบื้องต้นละนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีแนวจะได้หารือกันอันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนอ่ะไปต่อไปต่อ ร้านอาหาร ร้านอาหารห้าล้าน มันมีอยู่สองร้านที่เราจะกันไว้ สำหรับวิสาหกิจ กลุ่มแม่บ้านกับชมรมกำนันบ้าน สองล้าน เขาได้ทำสามล้านเขาจะเปิดเผื่อรายได้อย่างก็ว่าไปถามความเห็นก่อนว่า เขาจะเพิ่มแหมกอ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมานั่งอู้ในรายละเอียดของเทศบาลในการกันโน่นนี่นั่น ตามระเบียบ อ่ะ สโมสร อ่ะสโมสรต้องมีเพราะอาคารนั้นสร้างไว้สำหรับสโมสรหารายได้อย่างที่เขาเคยอู้กันมาทุกครั้งละแต่มันขาดโน่นขาดนี่เดี๋ยวก็ไปขอผู้ใหญ่เอา เพราะฉะนั้น ร้านอาหารยังยังยึดตามนี้อยู่กอหรือจะเพิ่มเอ๊ะขอหำกลุ่มสักกลุ่มหรืออะไรยังไงอ่ะลองอู้กันแล้วเดี๋ยวเขาจะมาคุยกันเรื่องว่าค่าใช้จ่ายส่วนกลางกับบริหารว่าจะได้แต่เอาลักที่ก่อน อ่ะเชิญประกำนันครับทุกท่านกลุ่มสตรีท่านนายกเชิญได้เลยนะครับ หรือว่า เอ๊ะปหลวงหมู่สามเปิดกับเฝ้านี่มาเมื่อน่ะ ก็บ่ฮื้อหมู่สามสักล้านกานี่แน่นี่นี่อันนี้ไม่มีบันทึกเนาะแต่เป็นรุ่นวิสาหกิจนะ แต่นี่นี่ผมขึ้นมาจากบ้าน บางทีเขาก็ลืมขึ้นเปิ่นว่าผมก็เฝ้ามานี่มดเจน เนาะพี่ต๋องเนาะก็ว่าอันนี้ผมพองก้าเนี่ยอ่ะพอหลวงหมู่สามว่าจะได้หรือเขาว่าจะได้อันนี้ผมช่วยคิด แต่หนึ่งกับสองนี่บ่ได้เราพอเขาเจตนารมณ์ตั้งแต่ครั้งแรกละ เขาจะบริหารทุกกลุ่มไอ้โอท็อปก็รับไปท่านไปกลุ่มสตรีวิสาหกิจกลุ่มสตรีก็มีหนึ่งล้านวิสาหกิจกลุ่มของ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เขาช่วยกันแปลงบ้านสร้างเมืองมากว่าจะมาถึงวันนี้จำได้ก็พอนั้นปุ๊บเราก็ระดมเครื่องตัดหญ้าไปตัดกันพอตอนนี้จะมาตัดโป้ง มันก็แลกน้ำใจไว้นอกอันนั้นยืมพื้นสองอันแต่อันสามเนี่ยเขาจะ ประมูลตามระเบียบกฎหมาย หรือ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะครับผมมาสวัสดีท่านผู้ชมตอนท้ายคลิปเลยนะฮะ วันนี้ผมมีภารกิจนะฮะมาร่วมประชุมกับต่างอำเภอเพื่อจะมาฟังรายละเอียดของการบริหารจัดการในเรื่องของการใช้พื้นที่ครัวหนองเล็งทรายที่มีการ สร้างขึ้นที่ในเขตของบ้านสันขวางนะฮะเทศบาลตำบลแม่ใจนะฮะตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลสีถ้อยแล้วก็เทศบาลตำบลแม่ใจก็ วันนี้ท่านนายอำเภอก็เรียกประชุมเพื่อที่จะมาวางแผนปรึกษาหารือกันนะฮะ ของกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่ง G-Folk ก็มาได้ติดตามบรรยากาศเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมได้ดูตั้งแต่ต้นจนถึงเดี๋ยวนี้แล้วนะเดี๋ยวรายละเอียดเจาะลึกเชิง การแก้ปัญหาแล้วก็การ สนับสนุนของแต่ละฝ่ายเขาฮือต่างอำเภอแล้วก็อันผู้บริหารอู้กันเต็มที่ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยว G-Folk จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันแหมกำครับเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลยังบัดตกผลึกเตื้อเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรอย่างออกไปแล้วก็สื่อออกไปแล้วก็จะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะเข้าไปนั่งประชุมตัวแล้วก็เพื่อมีข้อมูลสรุปออกมาแล้วก็เขาจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนกันครับใน G-Folk Sport on Tour ของเราครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เราเหลือ